เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหน และคนคนนั้นคือใครอ่ะ ใครกัน คุณคือใครเหรอ อืม สวัสดี เจ้าหนู เธอคือแวนเดลิสสินะ เอ๊ะ คุณเป็นใครกัน รู้จักชื่อผมได้ยังไง เรื่องนั้นง่ายนิดเดียว เพราะฉัน อืม เคยเจอเธอมาแล้ว เอ๊ะ เคยเจอผมที่ไหน ทำไมผมไม่เคยเห็นคุณมาก่อน แล้วคุณเป็นใครกันแน่ ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน ฉันไม่อยากเป็นมิตร ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอก ไว้ใจฉันได้เลย ฉันไม่ทำร้าย แล้วคุณมาที่นี่ได้ยังไง ฉันแค่วาร์ปมาน่ะ เอ๊ะ แต่คุณมายังนรกนี้ได้สบายเลยนี่ แน่นอน เพราะว่าฉันก็ อืม เรียกว่าไงดี เอ๊ะ ว่าไงดี และคุณไม่รู้ผมจะรู้ไหม ฉันพูดเล่นพูดเล่น <laughs> เอาเถอะ เอาเป็นว่าฉันคือ ลาสเซลเลียส เผ่าจิ้งจอก คิสึเนะ วิญญาณน่ะ ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ทำร้ายเธอแน่นอน ฉันรู้ดีว่าเธอคือแวนเดส อ๋อ ฉันรู้จักคนเป็นค้างคาวโลหิตเหมือนเธอนั่นแหละ เอ๊ะ รู้จักคนเป็นค้างคาวโลหิตแบบผมด้วยเหรอ ใช่แล้ว แล้วว่าแต่ ทำไมสภาพเธอเปื้อนเลือดแบบนั้นล่ะ เอ๊ะ พอดีผมเจอวิญญาณตนหนึ่งนะครับ ผมเลยเกิดการปะทะนิดหน่อย เลยเป็นแบบนี้ อืม วิญญาณตัวนั้นน่ะ อ๋อ จำได้แล้ว จำได้แล้ว ที่เธอผนึกไปนี่เอง เอ๊ะ รู้เรื่องการผนึกของผมด้วยเหรอครับ ว่าแต่รู้ได้ยังไงกัน แหม ก็เธอมีสายเลือดคิสึเนะนี่นะ สายเลือดของฉันน่ะ มันก็ไม่แปลกหรอกที่เธอจะรู้ อืม แต่ว่าไปนับว่าหายากนะเนี่ยที่มีคนมีสายเลือดของฉันได้ อืม งั้น เออ เธอ ฉันว่าเธออย่าเพิ่งกลับไปโลกความเป็นจริงเถอะ เพราะว่าตอนนี้เธออยู่ในช่วงติดสัตว์น่ะ ช่วงติดสัตว์นี่ น่าจะสี่ห้าวันมั้ง น่าจะหาย เพราะนั้นเธออย่าเพิ่งรีบกลับไป อืม อยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ เอ๊ะ ไม่ได้หรอกครับ พอดี ผมมีหน้าที่ต้องทำต่อ ผมต้องกลับไปยังที่นั่นให้ได้ ผมไม่ยอมทิ้งคนสำคัญของผมไว้หรอก เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องกลับไป ส่วนเรื่องอาการติดสัตว์ ผมจะดูแลเอง เอ๊ะ สมุดงั้นเหรอ เนี่ย อีกไม่นาน สมุดเล่ม นั่นแล้วก็ ถ้าเธอออกไปจากที่นี่ สมุดเล่มนั้นน่ะ ที่เธอถืออยู่ ไม่สิ ต้องเป็นสมุดตำรา มันจะหลอมรวมกับดวงตาของนาย เพื่อเพิ่มพลังให้กับนายมหาศาลอย่างมาก ยังไงซะฉันก็ห้ามนายไม่ได้นี่ เหมือนบรูนเดลิสเลย เอ๊ะ รู้จักบรูนเดลิสด้วยเหรอครับ นั่นพ่อผมไม่ใช่เหรอ คุณรู้จักได้ยังไง ก็ฉันสนิทนี่นะ พอดีว่าเรื่องมันยาวนะ เอ๊ะ พ่อผมเป็นคนยังไงกันแน่นะ อืม ก็เก่งใช่เล่น ว้าว และว่าแต่คุณชื่ออะไรนะ โห พอดีว่าผมลืม แล้วผมลืมแนะนำตัวผมแวนเดลิสนะครับยินดีที่รู้จัก แล้วแต่ ฉันชื่อลาสเซเลียสไง เออ โทษทีครับ พอดีผมลืมนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เป็นเรื่องฉันเข้าใจ งั้นเธอก็เป็นคนรู้จักนะ และว่าแต่ ทำไมผมถึงมีสายเลือดของคุณได้ล่ะ มัน อืม ฉันก็สงสัยเหมือนกัน แต่ก็นับว่าหายากแหละ เพราะสายเลือดฉันหายากมาก เอ๊ะ เพราะฉะนั้น ฉันก็จะเลยจึงทำหน้าที่อยู่บริเวณแถวนี้ เอาล่ะ หลังจากนี้ก็ ขอให้เธอเดินทางปลอดภัยนะ แวนเดลิส เอ๊ะ ไว้เจอกันนะครับ เออ เราต้องกลับไปแล้วสินะ นี่ก็แค่เพิ่งเริ่มต้น บทสรุปสุดท้ายกำลังเริ่มต้นขึ้นต่อจากนี้